อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์
เช้าวันที่ 25 เดือน กันยายน 2568 ขออนุโมทนาศรัทธาเจ้าภาพ ภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะ เจ้าภาพ ดูแลพระคุณเจ้า ในเช้าวันนี้นะครับ มีคณะ คุณแม่สมศรีโลกิติคุณพร้อมลูกหลานคุณแม่จันฟองปัญญาเรืองจากเสน่ห์จาก ท่าตอนชมจันทร์คณะยมลุงมหาสมเจตยมป้าต้อยชัยราชจากคณะศรัทธาพี่น้อง ชาวบ้านห้วยน้ำเย็นแล้วก็ ศรัทธายมลุงศักดิ์ประยุยจากเสน่ห์ชายน้ำคณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัท คณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมครับ และขออนุโมทนาคณะศรัทธาจากประเทศออสเตรเลีย โดยท่านอาจารย์ปิยวดีวงศ์ภักดีร่วมทำบุญภัตตาหารอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้วายชนคุณสุมาวัน ชินสกุลเป็นปัจจัย 2,000 บาท คุณแม่บรรจงสุภกิจอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่สมัยตุ้ยด้วงคุณพ่อสมพงษ์ศรีรักษาคุณพ่อวิเชียรสุภกิจเป็นปัจจัย100 บาทครับคุณกนกวรรณหิตราวัฒน์ร่วมปัจจัยภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะเป็นปัจจัย999 บาทครับ ท่านอาจารย์สุทธินันท์เจษฎานรเศรษฐ์ อุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่มณีกาบแก้วคุณพ่อเลี้ยงชิวปรีชาคุณแม่เจริญศรีชิวปรีชา คุณสันติชิวปรีชาคุณครูประชาครูบาอาจารย์บรรพบุรุษทุกๆดวงวิญญาณครับด้วยปัจจัย300 บาทคุณกรภกาสินขจีร่วมบุญหม้อแปลงไฟฟ้าเป็นปัจจัย 1,000 บาทครับและคณะผู้ปฏิบัติธรรมวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม โดยคุณธนวัฒน์คุณอุไรวรรณคุณชนิดาคุณพิเชษฐ์ คุณวรรณภาเด็กหญิงธัญทิพย์เด็กหญิงจารุวรรณกิติบรรพชาร่วมปัจจัย 1,100 บาทคุณฉันทนาเมธาวีคุณอาภรณ์สกุลบุญญารัตน์คุณนรงเดชเมธาวีร่วมปัจจัย40 บาทคุณณัฐวรรณใจเดชพร้อมลูกๆร่วมปัจจัย40 บาทคุณพจนาอุดมและครอบครัวร่วมปัจจัย100 บาทคุณสุดารัตน์โคมทองชูสกุลร่วมปัจจัย50 บาท คุณสมศักดิ์คุณชัยพรคุณบัณฑิตคุณภัคพลอยู่คง รวมปัจจัย50 บาทคุณกัลยาดานหิรัญยวัฒน์ร่วมปัจจัย100 บาทคุณภูริดาชัยนาทวีรนนท์พร้อมครอบครัวอุทิศส่วนกุศลถึงตนเองร่วมปัจจัย50 บาทคุณทองศรีหันวิเศษพร้อมหลานๆ ร่วมปัจจัย50 บาทคุณนิตยาฐานงามพร้อมครอบครัวร่วมปัจจัย50 บาทคุณสุกัญญามีมากร่วมปัจจัย100 บาทคุณนันทวันแสนมงคลเลิศสิริร่วมปัจจัย100 บาทคุณจันทีจันทาพร้อมครอบครัวร่วมปัจจัย40 บาทคุณเลี่ยมสายโสภาร่วมปัจจัย50 บาทคุณกัญญาสารศรีเพื่อนป้าเลี่ยมสายโสภาร่วมปัจจัย300 บาทคุณสุรีศิรวุฒิร่วมปัจจัย100 บาทรวมเป็นปัจจัย 2,320 บาทและ คณะผู้ปฏิบัติธรรมร่วมหยอดกระปุกบุญสมทบกันเทศงานลักขีวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม ครบรอบ106 ปีชาตการท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมในวันที่ 9 ถึง 12 เดือนมกราคม 2569 เป็นปัจจัย 410 บาทครับขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกันครับ สาธุสา ธุสาธุอนุโมทามิ กั้นใจไว้นะกำลังจะออกพรรษาแล้ว มาแรกๆก็ ร่วมปัจจัยวันละร้อยละร้อย หลังๆมาวันละ60 60ปัจจุบันนี้เหลือ40กั้นใจไว้นะใกล้ออกพรรษาแล้ว <laughs> แต่สำคัญนะสำคัญ พระพุทธเจ้าท่านว่าทานังกุลังทานประจำตระกูลทานที่ท่านทำอยู่ประจำนี่ยังทำอยู่ไหมยังทำอยู่ไหม จะกี่บาทไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยเหตุผลเพราะอะไร มีสมัยหนึ่ง ท่านทั้งหลายคงรู้จัก ท่านธนัญชัยเศรษฐี ถ้าไม่รู้จักท่านธนัญชัยเศรษฐีนี่ต้องรู้จักนางวิสาขามหาอุบาสิกา หลวงพ่อนี่พูดบ่อยๆเรื่องนางวิสาขา นางวิสาขามหาอุบาสิกานี่มีเครื่องประดับชนิดหนึ่ง เรียกว่ามหาลดาปราสาท ข้างบนนี่ทำเป็นนกยูงตัวใหญ่ ข้างล่างนี่ทำเป็น ชุดคลุมตั้งแต่ศีรษะ ลงไปจนถึงครึ่งแข้งคลุมทั้งตัว เวลาเดินไปนี่จะได้ยินเสียง หางนกยูงมันสีกันเป็นเสียงนกยูงมันดัง เฉพาะเครื่องมหาลดาปราสาทนี่ ใช้ทองคำ500 เล่มเกวียน ใช้เงิน500เล่มเกวียนใช้เพชรนิลจินดารัตนชาติอีก500เล่มเกวียนให้ช่างทำ ไอ้เรื่องใช้นี่ไอ้ใช้อะไรนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่คือใส่ยังไงนะ 1,500 เล่มเกวียนนี่มันไม่ใช่น้อยๆนะ แต่ว่าบางคนก็ถามว่าเอาแล้วนางใส่ยังไงคำตอบคือนาง วิสาขามหาวสิกาเนี่ยวันหนึ่ง ไปวัดด้วยคนอินเดียเนาะคนอินเดีย เมืองอินเดียเป็นเมืองคนใช้หัว เป็นเมืองผัวเฝ้าห้างเป็นเมืองเดินทางต้องทำใจนะ เป็นทำไมถึงเรียกว่าเมืองคนใช้หัวเพราะเวลาไปไหนเอาของเทินไว้บนหัว แล้วเอามือข้างหนึ่งจับไว้ไม่แบกใส่ไหล่มันบ้านเราตั้งไว้บนหัวเรียกว่าบ้านเมืองคนใช้หัว วันหนึ่งกษัตริย์พระเจ้าปเสนทิโกศลอยากรู้คนเขาว่านางวิสาขานี่เป็นบุคคลผู้ที่มีกำลังมาก จึงปล่อยช้างออกไปวันที่จะไปวัดของใส่บาตรของพระทหารจะถวายพระเนี่ยอยู่บนหัวเอามือจับไว้ แล้ว ช้างศึกตัวสำคัญวิ่งมา นางว่าถ้าผลักแรงๆนะช้างจะตายนางก็เลยเอา นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยหนีบช้างเอาไว้ แล้วช้างก็ไปต่อไม่ได้นะนางจะเป็นคนที่มีแรงขนาดไหน ในคัมภีร์นี่จึงว่านางสามารถทรงมหาลดาปราสาทไว้ได้ด้วยกำลังบุญของนาง มีอยู่3คนนะที่ใช้เครื่องประดับชนิดนี้ได้ มีนางมัลลิกาภรรยาของท่านพันธุลเสนาบดีนี่คนหนึ่งนางวิสาขานี่ท่านหนึ่งแล้วก็นางมัลลิกาลูกสาวโจรอีกท่านหนึ่ง3ท่าน3คนสามารถใช้ได้คนอื่นใช้ไม่ได้คอหัก หนัก แต่สิ่งทั้งปวงเนี่ยเกิดจากกำลังบุญนางวิสาขาเป็นลูกสาวของท่านธนัญชัยเศรษฐีท่านธนัญชัยเศรษฐีเป็นลูกชายของท่านเมนทกะเศรษฐี ชาติก่อนนู้นเคยพากันลำบาก ทำนาทำไร่ไม่พอกิน มันเกิด ท่านเรียกว่าฉาตกภัย เกิดความแห้งความแล้งเกิด ทุกพิกภัยเกิดความลำบากขึ้นตั้ง3 ปีข้าวไม่พอกินอดอยากสุดท้ายเหลือข้าวอยู่เพียงทำข้าวต้มได้2 มื้อทำข้าวสวยได้1 มื้อ กินกันสามีภรรยากับลูกพ่อแม่ลูกเขยลูกชายกับลูกสะใภ้กับ ลูกสาวกับทาสคนหนึ่งพากันอยู่ด้วยกัน สุดท้ายก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ถ้าจะทำข้าวต้มพ่อผู้เป็นพ่อบอกว่าไม่ไหวพ่อกินไม่ได้ เอาเถอะ ถ้ามันจะตายก็ไม่ได้ตายวันพรุ่งนี้ทำข้าวสวยดีกว่าก็เลยพากันทำข้าวสวยกันกำลังจะกินข้าวปรากฏมีพระคุณเจ้าอุ้มบาตรเดินผ่านมา โอ้ตั้งแต่เกิดช้าตะกภัยลำบากมา3 ปีนี่ไม่เคยให้ทานเลย วันนี้วันสุดท้ายข้าวจะหมดอยู่แล้วเนี่ยมีพระมาบิณฑบาตถ้าใส่บาตร ตัวเองจะไม่มีกิน แต่ถ้าไม่ใส่บาตรเราก็จะไม่มีโอกาสได้ใส่บาตรเลย ท่านก็เลยนิมนต์พระคุณเจ้าไปที่บ้านนิมนต์เข้าบ้านเถอะพระคุณเจ้าพอเข้าไปก็เอาข้าวใส่ลงไปในบาตรพระคุณเจ้าครึ่งหนึ่ง พระคุณเจ้าบอกหยุดหยุดพอแล้วโยมพอแล้วโยมเก็บไว้ทานเถอะ โยมหลวงพ่อส่วนครึ่งนั้นน่ะเป็นส่วนที่ผมตั้งใจแต่อีกครึ่งหนึ่งเป็นส่วนที่ผมจะบริโภคเอง แต่ให้ผมได้ตั้งใจทำบุญให้หมดเถอะ ท่านก็เลยรับ อธิษฐานว่าข้าวเหลือสุดท้ายเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าข้าวสุดท้ายที่ตักออกมาจากทนานเนี่ย ขอให้ข้าพเจ้ามีทนานนะ คือที่ที่ใส่ข้าว ไม่อดไม่อยากในทุกๆภพทุกชาติแค่ข้าวจานเดียวนั่น ทำให้ท่านเกิดมาเป็นท่านเมณฑกะเศรษฐี ที่ท่านทั้งหลายเคยได้ยินหลวงพ่อเคยเห็นหลวงพ่อท่านทำเป็นภูเขาทองคำล้อมพระ พุทธมงคลธรรมศรีไทยไว้นะหลวงพ่อพยกหลวงพ่อปรารภเรื่องนี้เรื่องภูเขาทองคำเรื่องที่ท่านเมณฑกะเศรษฐีมีที่เรียกว่าเมณฑกะเมณฑกาเนี่ยเพราะว่าท่านมีแพะทองคำตัวหนึ่ง เวลาอยากได้อะไรเนี่ย มันเป็นรูปปั้นแพะเอาด้ายปุ่มหนึ่งไปอุดปากเอาไว้ถ้าอยากได้อะไรไปบอกแล้วไปกระซิบที่หูแพะแล้วดึงด้ายนั้นออกของเหล่านั้นจะไหลออกมาจากปากแพะ อันนี้เป็นบุญที่ท่านเคยทำไว้เพียงข้าวจานเดียว ส่งผลมาจนถึงท่านธนัญชัยเศรษฐีส่งผลมาจนถึงนาง วิสาขามหาอุบาสิกาส่งผลมาจนถึงทาสคือนายปุณณะนายปุณณะนี่เป็นเศรษฐีเหมือนกันไถนาไปตรงไหนพลิกดินขึ้นมากลายเป็นทองคำหมดจนเรียกว่าปุณณะเศรษฐีอานิสงส์จากข้าววันนั้นน่ะจานเดียวนั่นน่ะ ฉะนั้นท่านทั้งหลายของจะมากจะน้อยของจะเป็นอะไรก็ตามไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่คือศรัทธาที่อยู่ในใจของเรา ทำบุญมากได้อานิสงส์น้อยเพราะเสื่อมถอยศรัทธา ทำบุญน้อยแล้วได้อานิสงส์มากถ้าไม่ปราศจากศรัทธาจะ100จะ60จะ20จะ40เหล่านั้นถ้าเต็มเปี่ยมล้นด้วยศรัทธา เป็นยอดของอานิสงส์อย่ากังวลว่าต้องเป็นเท่านั้นต้องเป็นเท่านี้ฉันต้องทำเท่านั้นถึงจะดีไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่จุดประสงค์สำคัญ ก่อนที่จะวัดปัจจัยวัดหัวใจเราก่อนว่า ศรัทธาเต็มใจเท่า20 บาทหรือยัง ศรัทธาเต็มใจเท่า40 บาทหรือยังศรัทธาเต็มใจเท่า100 บาทหรือยังถ้าศรัทธาเต็มใจแม้บาทเดียวก็อานิสงส์เป็นล้านถ้าไม่มีศรัทธาทำมาเป็นล้านก็อาได้อานิสงส์เพียงบาทเดียว เรื่องนั้นสำคัญที่สุดขออนุโมทนาจะเท่าไหร่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ กั้นใจไว้นะจะออกพรรษาแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งใจขาดนะ ลำดับนี้จะได้นำพาท่านทั้งหลาย สวดลักขี สวดอิติปิโสเป็นลำดับสัก3 รอบเนาะ ขออนุโมทนาครับ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกาสาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส
ติ
สัพเพสัตตา
สดาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย วิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบโดยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อยะถาวาริวะหาปุรา
ปาริปุเรนติสังกรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขิติคายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขิติคายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขิติคายุโกภวะอ ภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลัง
กาเลดาดันติสปัญญาวาทัญโยเวตมัจจรา กาเลนะดินนังอริเยโสอุชุภูเตสุตาดิโสเวปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติดักกินาเยตัทธาอนุโมดันติเวยาวัจจังกโรนติวานาเตนะดากินาโอนาเตปิปุญญัสสะบากิโน ตัสสมาดาเดอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหัมบลังปุญญานิปลโลกัสสมิงบาติทา
โหนติ
ปานินันติภวตุสัมปมังกรัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวตุสัมปมังครังราคันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวตุสัมปมังครังราคันตุสัมปเทวตา
สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
เนวทวายานามาทายานามันทนายานาวิโปสนายายาวเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพรหมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปาเทสามิยาตาราจะเมภาเวสติอานาวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
สาธุสาธุสาธุ
อนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริปุญชทะ ภัตตาหารทั้งปวงอันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอท่านทั้งหลายจงนำไปยังอัตภาพแห่งตนให้ถึงพร้อมและยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สาธุ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะครับ ได้ไหว้พระพร้อมกันครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivā. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ ครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆ ท่านนะครับ มาร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ครับผม ขอกราบเรียนเชิญครับ